โอ้ยพี่น้อง ไม่ได้อยู่ไร่มา <laughs> ไม่ได้เข้ามาในไร่2 วันนะพี่น้องต้องไปอยู่โยง โอ้ยความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลง เยอะอยู่นะพี่น้องเยอะอยู่ ความเปลี่ยนแปลงก็ค่อยๆทยอย เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็โอ้โห <coughs> ออกปีใหญ่มากนะพี่น้อง โอ้ปีเบ้อเร่อเลยนะพี่น้อง ปีเบ้อเร่อเลย แต่ว่าก็จะไม่เอาไว้กีวีหรอกเพราะว่า มันเป็นต้นแรกนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอา มากหรอกเอานิดๆหน่อยๆพอ เขาไม่อยากให้ อะไรเขาเรียกอะไร มันโทรมนะเพราะว่า เราต้องการแค่ รุ่นลูกมันเนี่ยเอารุ่นลูกมันให้สมบูรณ์ รุ่นแม่นี่ก็จะไม่ได้เอาอะไรจนมากมายหรอก มันก็เริ่มทยอย มีลูกมี ลูกใหม่มีลูกเล็กเกิดขึ้น นะอันนี้ก็ จะตัดแล้วล่ะตัดเอาอันนี้ไปทำอาหาร เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีหวีมาก เราต้องการแค่นิดๆหน่อยๆพอเพราะว่าเรา จะเอารุ่นลูกมันนะพี่น้องเนี่ยรุ่นลูก รุ่นลูกมันเนี่ยให้สมบูรณ์ <coughs> ใครที่ <coughs> เขาเรียกอะไรมีประสบการณ์ พวกยา กำจัดหญ้านะ ที่เราจะสามารถฉีดไปแล้ว ไม่ทำให้ต้นมันได้รับผลกระทบเนี่ย แล้วก็ให้ยาพวกนี้มันตายไปเนี่ย จะเป็นอะไรไกลโฟเซต หรือโกฟูซิเนต ไนเตรตอะไรเลย แบบไหนมันดีกว่ากันแล้วพี่น้องก็แนะนำด้วยนะเพราะว่าหญ้ามันไม่ใช่ มันสารพัดหญ้าเลยพี่น้อง ใบแคบใบกว้างใบเล็กใบเรียวใบแหลม มันเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาแนวไหนนะ เอาซึมไม่ซึมเอาแบบ ยังไงพี่น้องเอาแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนไม่ให้ต้นมัน ช้ำมากไม่ให้มันโทรมนะพี่น้อง เอาแบบที่พี่น้องเคยใช้ แล้วมันดูดีอ่ะ บอกเม้มกันมาด้วยนะผมอยากได้สัก กะลอนนึงอ่ะ <laughs> เอามาสักกะลอนนึงเพื่อจะทำให้หญ้าพวกนี้มันแห้งที่เขาโฆษณาที่จับออกมา แล้วเป็นฝุ่นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะพี่น้อง จับลงมาเป็น ผงมันจะได้เป็นปุ๋ยนะพี่น้องเพราะดินมันไม่ดี ดินมันไม่ดีผมถึงปล่อยหญ้าไว้ขนาดนี้คือดินมันไม่ดี ปล่อยหญ้าให้มันทับถมทับถมแล้วถึงเวลาผมก็จะได้ ซัดยาแล้วให้มันเปื่อยเลยนะ เพราะว่าเริ่มเข้าปลายฤดูฝนแล้วนะพี่น้อง ใครที่มีประสบการณ์ด้านพวกนี้ บอกมาด้วยเด้อบอกมาด้วย บอกมาที เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์เลยผมมาทำคนเดียวโดเดเลย ไม่ได้นั่นใครมากหรอก ก็ทำเอาตามอาจารย์กูอาจารย์ยูนี่แหละ ยังไงก็พี่น้องบอกกันมานะ บอกกันมาด้วยเด้อ